สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับผมรวมถึงทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ 27 กันยายน 2566 นะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชื่นชอบตัวเลขแนวทางแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับไม่ว่ากัน สำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆผมต้อง ใช้คำว่าต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับในงวดที่แล้วก็คือว่ามีใกล้เคียงสุดก็คือ72เนาะที่ผมให้ไปในโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าผลในงวดที่แล้วนั้นออก63 48 26นะครับ63เลขล่างชุด6ตัว48เลขล่างชุด4ตัว เลขบน826นะครับในงวดที่แล้วของเราให้1กับ7ไปนะครับเนาะไม่ใกล้เลยนะครับพี่ๆอย่างที่บอกใกล้สุดก็คือ72นะครับที่ผมให้ไปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับในงวดที่แล้วนะครับ หมดแรงเลยนะครับเห็นแนวทางแล้วหมดแรงเลยนะครับในงวดที่แล้ว ในวันนี้ขอแก้ตัวก็แล้วกันนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของเบาหลองเองนะครับวันนี้นะครับพี่ๆอยากจะบอกว่าสมาชิกในกลุ่มนะครับวันนี้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ลาวรอบเช้าเลยลาว ประตูชัยลาวสันติภาพลาวเอ็กต้านะครับก็คือแบบ มีโชคกันเกือบทุกๆรอบนะครับรวมถึงหุ้นนิเคอิห้างเสงด้วยเนาะนะครับหลายๆหุ้นที่ผมลงในกลุ่มนอกเหนือจากในช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆถือว่ามาดีมากนะครับวันนี้ขอให้ไปถึงลาวพัฒนาก็แล้วกันเนาะขอให้ไปถึงลาวพัฒนาก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางปังๆนะครับผม มาดูกันนะครับพี่ๆในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับผมได้นะครับก็จะมีในที่เลข4นะครับ เลข1เลข8เลข8เลข5เลข2ปิดท้ายด้วย เลข7นะครับผม285471นะครับ เนาะ285471นะครับ ส่วนตัวประกบคู่นะครับในงวดนี้ก็จะมีในที่12 17 58 42 47 82นะครับผม นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆประมาณนี้ลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะมาดูกันนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นในที่ 17 58 12 นะครับพี่ๆเนาะ ชุดบนเลยนะครับ 12 17 58 ผมเน้นใน 3 คู่นะครับพี่ๆมาดูเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัว 3 ตัวผมให้ไปที่ 4 1 2 4 1 7 2 5 8 นะครับผมนี่เลย ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมชอบนะครับนี่เลยนะครับ 4 1 7 กับ เนาะ4 1 2 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับ 12 17 58 นะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม มาดูเลขตารางนะครับตารางก็จะเป็นในตัวเน้นที่ นะครับ ใน 3 ตัวนี้ชอบนะครับพี่ๆใน 3 ตัวนี้ชอบเนาะ ผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ เลข 1 นะครับผม 4 กับ 1 นะครับพี่ๆ4 กับ 1 นะครับงวดนี้ตัวเด่นของเรา สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลข 1 นะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ ในงวดนี้เนาะ ในโค้งสุดท้ายให้ไปที่เลข 4 นะครับสายลูด นี่เลย สำหรับเม็ดเดียว เม็ดเดียวให้ไปที่ 41 นะครับผมเนาะ สำหรับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับ นี่เลยเม็ดเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มาเนาะขอให้มา2ตัวตรงแตก3ตัวตรงก็แล้วกันนะครับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ